โครงการงดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี 2564 มหกรรมสื่อรักให้พักเหล้าลดเสี่ยงเลี่ยงโควิด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ร่วมเป็นประธานและกล่าวเปิดในพิธีแถลงข่าวและเสวนารูปแบบออนไลน์โครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี 2564 มหกรรมสื่อรักให้พักเหล้าลดเสี่ยงเลี่ยงโควิดเครือข่ายงดเหล้าปีที่ 19 จัดขึ้นโดยกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือสคร.ภายใต้สมาคมเครือข่ายงดเหล้าและลดปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตและลดปัญหาในภาวะเสี่ยงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เล็งเห็นถึงปัญหาสำคัญของการดื่มแอลกอฮอล์ที่ส่งผลต่อระบบการศึกษาไทยโดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาได้กล่าวถึงการสนับสนุนการรณรงค์ลดละเลิกอบายมุขผ่านระบบการศึกษาและในปีนี้สพฐ.จะส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนในสังกัดทั่วประเทศและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านร่วมรณรงค์เป็นการขับเคลื่อนโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและช่วยลดปัจจัยเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ต่อไป